มาสรุปกันหลังจากที่ผมใช้งาน realme GT 6T ตัวนี้มาประมาณ หนึ่ง เดือนกว่า นี่เกือบเดือนครึ่งเลยนะ ผมจะแบ่งเป็น สาม หมวด ตัวเครื่อง การใช้งานทั่วไป ดูหนังฟังเพลงโซเชียล อันนี้อันที่หนึ่ง เรื่องเกม เรื่องแบต เรื่องชาร์จ อันที่สอง เรื่องกล้อง อันที่สาม ในส่วนของรูปทรงของตัวเครื่องถ้าพูดกันตามตรงนะ ผมชอบรูปทรงของ Realme สิบสอง Pro Plus ห้าจี มากกว่า ตัวนั้นดูหรูกว่า
ตัวนี้นะครับ Realme สิบสอง Pro Plus ห้าจี
ในส่วนของเรื่องจอโค้ง อันนี้จะเป็นความชอบของแต่ละบุคคล ส่วนตัวที่ผมใช้งานเนี่ย จอโค้งไม่มีปัญหานะ โดยปกติมือถือถ้าเป็นจอโค้งที่รุ่นไม่แพงนะ เวลาที่เราจับแบบนี้ จอจะลั่นนะครับ แต่รุ่นนี้จอไม่ลั่น เวลากดทัชก็ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับคนที่จะติดฟิล์มกันรอยเนี่ย ตอนนี้จะมีสอง choice ก็คือติดฟิล์มไฮโดรเจล ข้อดีของฟิล์มไฮโดรเจลคือมันไม่บังกล้อง เราสามารถใช้กล้องหน้าได้แบบเต็มที่ แต่การป้องกันอาจจะไม่เท่าฟิล์มกระจก แต่มันลงขอบโค้งอ่ะทุกคน พอมันลงขอบโค้งทำให้ตัวเครื่องดูสวย ทางเลือกที่สองสำหรับผมก็จะมีพวกฟิล์มไฮโดรเจลที่เป็นกาว ยู วี ไม่ใช่แบบว่าหยดกาวนะครับ เขาจะมีฟิล์มไฮโดรเจลที่เป็นแผ่นแบบปกตินะ วางทาบแล้วก็เอา ยู วี มาฉายแสง ฟิล์มจะแข็งคล้ายกระจก การป้องกันดีแต่ก็มีข้อติอยู่ ถ้าเราใช้ฟิล์มไฮโดรเจลที่เป็นกาว ยู วี ตรงเลนส์กล้องเนี่ย เขาจะไม่เจาะรูให้ ซึ่งมันจะเป็นเนื้อแผ่นเดียว ทำให้เวลาที่เราใช้กล้องหน้าเนี่ย มันก็จะ drop ลง ก็คือว่าเหมือนมีอารมณ์ว่ามีฟิล์มกระจกติดที่กล้องหน้า เวลาถ่ายก็อาจจะดูไม่ชัดมาก อันนี้ก็เป็น choice ทางเลือกนะ ซึ่งตอนนี้จากที่ใช้งานมาหนึ่งเดือนเนี่ย ฟิล์มยังใหม่อยู่เลยนะ ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของการใช้งานโซเชียลพื้นฐานทั่วไปบอกได้เลยว่าอันนี้ไม่มีปัญหา สามารถใช้งานแบบว่าแบ่งสองหน้าจอได้ หน้าต่างลอยได้
แล้วที่ผมชอบนะ จอแสดงผล แปด ที แอล ที พี โอ
เวลาที่เรามองจอเนี่ยมันดู smooth มากทุกคน แล้วก็ในส่วนของ Air Gesture Control อันนี้ผมจะบอกว่าเป็นร่างสมบูรณ์ ซึ่งในซีรีส์ C เขาก็มีใช่ไหม แต่ในซีรีส์ C เนี่ยบางครั้งอ่ะมันปัดไม่ค่อยได้ ปัดไม่ค่อยไป มันต้องแบบว่าทำแบบเน้นๆ แน่นๆ แต่รุ่นนี้ปัดฟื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 ด อันนี้ smooth มาก ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้เซ็นเซอร์หรือว่ากล้องหน้า แต่จากที่ใช้งานมาปัดง่ายมาก มาดูเรื่องของการสแกนนิ้วนะทุกคน ดูนะ จุดสแกนนิ้วค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ เห็นไหม ในส่วนของเรื่องการสแกนนิ้ว สแกนได้เร็ว ไม่มีปัญหา ในส่วนของการปลดล็อกใบหน้าก็ทำได้เร็วนะ ดูนะครับ เห็นนะ ติดเลย อ่ะ อ่ะ ตรงนี้นะ นี่เห็นไหม <laughs> ดูดิ เร็วไหม จึ๊บจึ๊บ ไม่เข้า หันหน้าเข้า ปุ๊บ อ่า ติดเลย ในเรื่องของหน้าจอเขาจะมีให้เราปรับความสว่างสูงพิเศษ นี่ตรงนี้นะ เห็นไหม ความสว่างสูงพิเศษนะครับ เราสามารถปรับได้สูงสุด หกพัน นิต <laughs> ความสว่างสูงสุด หกพัน นิตทุกคน เรียกว่าสว่างจ้า
ตอนนี้ใช้งานข้างนอกนะครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้าง ดู จอยังสีสดอยู่เลยอ่ะทุกคน ดูนะ
ผมจะบอกว่ายิ่งเราเปิดความสว่างสูง แบตก็จะลดลงเร็ว อันนี้จากที่ผมใช้งานมานะ ผมปรับครึ่งๆก็พอนะ นี่ มาดูในส่วนของ Netflix นะครับ คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่น ค่า วาย วาย แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full เอช ดี และตัวนี้มีความสามารถในการรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ และรองรับ Dolby Vision ด้วยในส่วนของเรื่องลำโพงรุ่นนี้ลำโพงสองตัวแยกเสียงซ้ายขวา เราสามารถสวิตช์ นี่แบบนี้ได้นะครับ พอเราสวิตช์ด้านลำโพงก็จะสวิตช์ตาม มาดูในส่วนของการเล่นเกมกันบ้าง มาดูที่คะแนนอันตูตู้นะครับ ตัวนี้ล้านกว่า คะแนนของ จี พี ยู สี่แสนสี่หมื่น เอาง่ายๆ สามารถเล่นเกนชินปรับสูงสุดได้ เล่นแบบลื่นๆเลยทุกคน รุ่นนี้จะไม่มีบายพาสชาร์จ เล่นไปชาร์จไป อันนี้ไม่แนะนำนะ เพราะว่ารุ่นนี้ชาร์จเร็วอยู่แล้วนะครับ ชาร์จเร็ว SuperVOOC หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ คือคุณเสียบชาร์จแป๊บเดียวนี้ก็ได้แบตเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ในส่วนของการเล่นเกม ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเล่น Genshin Impact นะครับ ตอนที่ผมเล่น Genshin ผมจะเปิดโหมด จี ที ในส่วนของตัวเกมปรับสูงสุดทุกอย่าง แล้วก็เปิด หกสิบ frame rate แบตของมือถือ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ผมเล่นจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือจนถึง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เล่นได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงนิดๆ ถามว่าซดแบตไหม อันนี้ผมว่าอยู่ที่เราตั้งค่าด้วยนะ ถ้าเราเปิดกราฟิกสูงสุดแบบนี้ แบตลดลงเร็ว อันนี้ยอมรับเลยนะ แต่ผมไม่ซีเรียสทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม สมมุติว่าผมเล่น สี่ ชั่วโมงแบตหมด ผมชาร์จแบตทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ กว่านาทีเนี่ย แบตเต็มเล่นได้อีก <laughs> โหดไหม เกมอื่นอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ย ถ้าผมปรับสูงสุดของ อาร์ โอ วี นะ ตอนนี้ยังเปิดได้แค่ หกสิบ frame rate ยังไม่สามารถเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้ ถ้าเราใช้งานแบบปกติไม่เล่นเกม ดูหนังฟังเพลงโซเชียล บอกได้เลยว่าอยู่เกิน สิบ ชั่วโมง มาดูในส่วนของเรื่องกล้องโดยรวมใช้งานได้ดีนะ ในส่วนของการถ่ายรูปทั่วไปก็ถือว่าทำได้ดี จุดที่ผมชอบถ่ายในที่แสงน้อย เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับ ในวิดีโอจะเป็นภาพมืดแบบจริงๆเลยนะ แล้วตอนที่ผมกดถ่ายนะครับ ถ่ายแบบไม่เปิดแฟลช ภาพที่ได้มาแบบนี้เลยทุกคน ใช้ได้ไหม
มาลองดูรูปอื่นๆที่ผมไปถ่ายมาดูบ้าง กล้องหลักของรุ่นนี้ Sony Lytia หกศูนย์ศูนย์ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี โอ ไอ เอส กันสั่น วิดีโอนี้ผมถ่ายที่ความละเอียด สี่ เค หกสิบ frame rate ภาพสวยใช้ได้อยู่นะ มีเลนส์ Ultra Wide ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ส สามห้าห้า ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ให้มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยสิบสอง องศา กล้องหน้า Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งห้า ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ภาพบุคคลหรือว่าโหมด Portrait ก็ยังทำได้ดีอยู่ เดี๋ยวมาลองดูวิดีโอในที่แสงน้อยดูบ้าง
ถ้าใครชอบรีวิวแนวนี้ลองพิมพ์มาบอกผมหน่อยนะ ว่าชอบแบบนี้หรือว่าชอบแบบเดิมที่ผมเคยทำสำหรับรีวิวเต็มของ realme GT 6T ตัวนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าผมไปเจอมือถือตัวไหนที่ดูน่าสนใจอีก เดี๋ยวผมจัดมารีวิวให้ทุกคนดูอีก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ realme GT 6T